สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Lancôme นะครับ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือถือว่าเป็นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์เขาเลยนะครับที่เข้ามาในเมืองไทยเนาะ แต่คืออันที่จริงเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็เปิดตัวมาได้แบบ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ สองสาม ปีแล้วแหละนะแต่คือมันเพิ่งเข้ามาในไทยเมื่อเดือนกว่าๆไม่ถึง สอง เดือนนี่เองนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับเป็นของคุณผู้หญิงนะครับ ชื่อกลิ่นว่า Lancôme Idôle นะครับ ตัวนี้เป็น Le Parfum นะครับ ก็คือเป็นความเข้มข้นที่แบบระดับ perfume เลยนะ ก็คือจะเข้มกว่า อี ดี พี อีกนะครับ คือตัวนี้นะครับน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นนะอยู่ที่ขวดของเขานะครับ ที่แพ็กเกจเขาเนี่ยเขาจะเป็นน้ำหอมที่มีขนาดที่บางที่สุดในโลกนะครับ ก็คือถ้าเราดูจากข้างๆอย่างเงี้ยคือมันจะดูบางนะ แต่อันเนี้ยที่จริงเนี่ยจะดูหนาขึ้นมาหน่อย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นไซส์ ร้อยมิลลิลิตร อะนะ คือถ้าเป็นไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร อะครับ คือจะบางกว่านี้อีกอะคือจะคล้ายๆกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเลยอะนะครับ คือสาเหตุที่เขาทำบางมาเนี่ย คือเขาบอกว่าทำเพื่อให้แบบให้พกพาได้สะดวกอะไรประมาณนี้เนาะ คือถ้าคุณผู้ชมซื้อไซส์ ห้าสิบ มาเนี่ย จะแบบบางแบบบางเฉียบเลยนะ แล้วก็เขาจะมีทั้งหมดอยู่ สาม ไซส์นะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือมีไซส์ ร้อยมิลลิลิตร คือตัวนี้นะครับ ไซส์กลางก็คือ ห้าสิบ แล้วก็ไซส์เล็กลงไปอีกก็คือไซส์ ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดนะ ก็น้ำหอมตัวนี้เนี่ยนะครับ ในข้อมูลนะครับ เขาบอกเอาไว้ว่าเปิดตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คืออย่างที่บอกก็คือ สาม ปีมาแล้วนะ ส่วน Perfumer นะครับ ที่คิดค้นกลิ่นนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สาม คนเลยนะครับ เป็น คุณผู้หญิงทั้ง สาม คนเลยนะครับ คนแรกนะครับก็คือคุณ Adriana Medina-Baez นะครับ คนที่ สอง ก็คือคุณ Nadège Le Garlantezec ต่อมาคนที่ สาม นะครับ คือคุณ Shyamala Maisondieu นะ ต่อมานะครับใน Top Note นะครับ ตัวนี้มี Pear กับ Bergamot นะ ส่วนใน Middle Note นะครับ มี Turkish Rose ก็คือเป็นดอกกุหลาบจากตุรกีนะครับ แล้วก็มี Rose de Mai หรือว่า May Rose นะครับ ก็คือเป็นกุหลาบสายพันธุ์หนึ่งอะนะ คือ May Rose หรือ Rose de Mai ก็คือเป็นกุหลาบที่บานในช่วงเดือนพฤษภาเนาะ คือ May ก็คือพฤษภานะครับ คือเขาบอกกันว่าไอ้กุหลาบสายพันธุ์นี้คือเป็นกุหลาบที่สายพันธุ์ที่ดีที่สุดในการเอามาทำน้ำหอมนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นกุหลาบสายพันธุ์เดียวกับ Grasse Rose หรือเปล่าที่เป็นกุหลาบที่มาจากเมืองกราสทางตอนใต้ของฝรั่งเศสอะแต่คือไอ้กุหลาบ May Rose สายพันธุ์นี้มันเป็นกุหลาบที่บานในช่วงพฤษภานะครับ ถึงประมาณแบบต้นมิถุนาอะไรประมาณนี้เป็นช่วงฤดูที่แบบอากาศยังไม่ได้หนาวมากนะครับในทางยุโรปนะ ต่อมานะครับก็มี Indian Jasmine นะครับเป็นมะลิจากอินเดียเนาะ ส่วนใน base note นะครับ มี White Musk กับ Vanilla นะ คือถ้าเราดูจากโน้ตนะครับ ก็ดูธรรมดานะครับ ไม่ได้มีโน้ตแบบอะไรที่ดูแปลกหรือดูประหลาดอะไร ก็คือเป็นออกแนวแบบ fruity floral เนาะ แล้วก็จะมีความเป็นมัสเข้ามาใน base ก็ดูปกตินะครับ แต่คือกลิ่นเนี่ย ตอนที่ผมไปลองครั้งแรกเนี่ย คือหอมนะ แล้วก็ชอบเลยคือมัน represent ความเป็น feminine หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแบบดู modern อะ แล้วก็เป็นกลิ่นกุหลาบที่ดูไม่น่าเบื่อด้วยอะนะครับ อืม เปิดมาเนี่ยครับ ผมจะได้กลิ่นของความเป็น pear นะ คือตอนแรกที่ผมไปดมที่เคาน์เตอร์เนี่ย ไอ้ความเป็น fruity ในช่วง top note เนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงโยโย่อะเอ่อเยลลี่โยโย่อะครับ ที่มันเป็น อ่า เป็นห่อแบบกลมๆนะก้อนกลมๆใช่ไหม แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันคล้ายกับอ่าเยลลี่รสสีไหนอะนะ แต่คือแว็บแรกที่มันเข้ามาในจมูกอะครับ ความเป็น fruity เนี่ยประมาณแบบเยลลี่แบบโยโย่อย่างนั้นเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ก็มีความหวานนะครับ ประมาณนึง คือไอ้ความหวานเนี่ยมันก็หวานมาจากไอ้ตัวแพรนะ ส่วน Bergamot ในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้มาเยอะครับ ก็คือเปรี้ยวเบาๆนะครับ เปรี้ยวจางๆเท่านั้นเอง จะออกไปในทางหวานมากกว่านิดนึงนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะได้กลิ่นของความเป็นกลิ่นกุหลาบที่มันตีขึ้นมานะครับ เป็นกุหลาบที่ดู ดูสะอาดอะเหมือนกุหลาบที่ผ่านการรดน้ำมานะครับ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ก็เหมือนกุหลาบแบบมาทั้งช่อเหมือนกันนะ เป็นกุหลาบแบบสีชมพูนะครับ แบบชมพูเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงขั้นแบบกุหลาบสีแดงนะครับกลิ่นก็อย่างที่บอกคือมีความเป็นผู้หญิงความเป็น feminine ที่ดู modern อะดูเป็นผู้หญิงที่ทันสมัยนะ แล้วก็มีความฉ่ำประมาณนึงนะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงน้ำหอมอีกตัวหนึ่งอะนะที่มาจากฝั่งญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คืออิเซมิยาเกะเนาะที่ชื่อกลิ่นว่า L'Eau d'Issey Rose and Rose ตัวที่เป็นขวดสีชมพู ทรงเป็นแบบทรงกรวยยอดแหลมๆอะตัวนั้นอะที่ผมเคยทำรีวิวไปอะนะครับ คือกลิ่นเนี่ยออกไปในโทนแบบนั้นเลยนะ เป็นกุหลาบที่เข้มๆนะครับ เป็นกลิ่นที่ติดหวานแต่ว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ายังไม่หวานเท่ากับตัว Rose and Rose ของ Issey Miyake ตัวนั้นนะ คือมันก็มีหวานนะครับ แต่ว่าถ้าเราลองจินตนาการถึงน้ำหอมของ Rose and Rose ของ Issey ตัวนั้นน่ะ มันจะออกไปในทางแบบกุหลาบ แบบกุหลาบเชื่อม กุหลาบเคลือบน้ำตาล มีความเป็นกูมอง แต่ว่าตัวเนี้ยต่อให้หวานยังไงก็ยังไม่ถึงความเป็นกูมองหรือเป็นขนมนะ คือมันเป็นหวานแบบหวานสะอาดสะอาดอะมีความ fresh เข้ามาด้วยนะครับ เหมือนกลิ่นแบบกลิ่นคุณผู้หญิงที่แบบตัวสะอาดสะอาดตัวหอมๆอะเหมือนคนที่แบบอาบน้ำเสร็จมาใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ย ส่วนความเป็นจัสมินนะครับในที่นี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเด่นนะครับ คือกุหลาบมันเด่นกว่า ก็แน่นอนแหละเนาะมันมีกุหลาบแบบสองสายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมนึกถึงนะตัวที่คล้ายกับตัวนี้นั่นก็คือ เอ่อ Tiffany and Company หรือว่า Tiffany and Co นะครับตัวที่ชื่อกลิ่นว่า Rose Gold อ่ะแต่ Rose Gold เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ อมเปรี้ยวกว่านี้นะครับคือจะไม่หวานเท่านี้คือจำได้ว่า Rose Gold เนี่ย top note ตัวนั้นเขาจะเป็น Black Currant กลิ่นเขาจะแบบเปรี้ยวแหลมจะดู ดูยังไงล่ะดูสว่างกว่าตัวนี้ละกันคือตัวนี้ ยังเปรี้ยวยังสว่างไม่เท่ากับ Rose Gold นะครับตัวนี้เหมือนอยู่กึ่งกลางระหว่าง Rose and Rose ของ Issey Miyake กับ Rose Gold ของ Tiffany and Co นะ แต่ตัวนี้จะค่อนข้าง lean มาทาง Issey Miyake นิดนึงนะครับ เป็นกลิ่นที่เข้มประมาณนึงเลยนะแล้วก็ผมรู้สึกว่ากลิ่นก็ติดทนดีเลยอะคือผมฉีดที่ผิวเนี่ยกลิ่นแบบ แปดเก้า ชั่วโมงเนี่ยได้เลยนะครับคือมันเป็น perfume อ่ะนะคือมันก็ติดทนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยน้ำหอมของ Lancôme เนี่ย ต่อให้เป็นแบบ Eau de Parfum ยังไงก็ทนอยู่แล้วนะครับ หกเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยโอเคได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยในแบรนด์เขาเองเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าคล้ายกับตัวนี้นั่นก็คือ La Vie est Belle นะครับที่ชื่อกลิ่นว่า Flowers of Happiness ตัวนั้นเป็น Eau de Parfum นะคือกลิ่นเขาจะดูมีความเป็น Fruity Floral แต่ว่าจะไม่ฉ่ำเท่านี้นะครับตัวนั้นเนี่ยจำได้ว่ามันจะเป็นกลิ่นของกุหลาบ กับความเป็น peony เข้ามาด้วยนะคือดอก peony เนี่ยมันยังไงเนี่ยกลิ่นมันอาจจะไม่ได้ดูฉ่ำหรือดูแบบหวานเท่ากับกลิ่นกุหลาบในนี้อยู่แล้วอะนะ หอมนะครับคือเป็นกลิ่นที่แบบผมรู้สึกว่าใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคือ อาจจะ lean มากลางวันนิดนึงแล้วกันนะครับแบบฉีดแบบ ไปแบบออกงานกลางวันอย่างเงี้ยพวกงานอีเวนต์ทั่วไปก็ได้หรือว่าแบบ ฉีดแบบ ไปออกเดทอย่างเงี้ยได้นะครับฉีดกลางคืนก็แบบไปดินเนอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ อารมณ์ก็เป็นแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงที่สวยที่สะอาดคนหนึ่งนะครับคือความหวานจากในนี้ครับอย่างที่บอกคือมาจากแพรนะตัว Vanilla ในที่นี้เนี่ย ผมแทบไม่ได้กลิ่นนะครับคือถ้า Vanilla หวานๆถ้ากลิ่นเด่นๆเนี่ยมันจะออกไปทางกูมองแต่ตัวเนี้ย แทบจะไม่เจอ Vanilla เลยอ่ะคือจะออกไปในทาง floral กับ fruity มากกว่านะครับ สะอาดนะครับดูหอม ก็เป็นกลิ่นที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ คุณผู้หญิงเนาะถ้าแบบอยากได้กลิ่นที่แบบดูเป็นกลิ่นกุหลาบที่ไม่น่าเบื่อที่แบบดูไม่โอสคูลจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ก็มีคุณผู้หญิงบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่ากลิ่นกุหลาบเป็นอะไรที่แบบ ดูแบบค่อนข้างดูมีอายุดูค่อนข้างแบบ โอสคูลอะไรประมาณนี้เนาะก็คือตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับกลิ่น modern นะครับแล้วก็ดูหอมนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจน้ำหอมมือสองนะครับยังไงก็ add ไลน์ผมมาได้เรื่อยๆเลยนะครับก็คือมาสอบถามกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
The new fragrance, Lancôme.